บ้านนาบ่อ เมืองเซโปน อันนี้คือแยกนาบ่อนะครับ เขาเรียกอะไรนะทางแบ่ง นาบ่อเลี้ยวขวาเพื่อจะไปเมืองวีระบุรีครับพี่น้อง เมืองวีระบุรีหรือชื่อเดิมคือเมืองวัง เมืองวังอ่างคำนะครับมีบ่อ คำบ่อทองคำครับ วีระบุรีนี่ไปทางนี้ไปทางนี้
บ่อค
40หลักบ่40หลัก
ำสี่แยกบ่อค
ทางบ่ดีมั้ย
ำดีแล้ว
ดีแล้ว
ดีแล้ว
กำลังเริ่มเฮ็ดใหม่
ลาดยางเนี่ยลาดยาง
ยัง
ยัง
การประเภทนั้นได้แล้วคัดแล้ว
โอ้คัดแล้ว
ได้70-80%แล้ว หน้ารถเยอะมากนี้มีรถ งานอะไรมั้งงานแต่งแล้วมั้งนะ เนี่ย เห็นมั้ยเนี่ย
เดี๋ยว
เบียร์สิน้ำออกสีเหลืองไม่ใช่เบียร์อะไร
โอ้ก็นั่ง
บอกเอา
มองไปลองรถกันเลย บ้านคนลาวครับถ้าเป็นชั้นเดียวก็จะก่อผนังก่อน แล้วหลังคาทำทีหลัง ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร
ต้องถามว่า 2 กิโลครึ่งมาถึงแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้เป็นที่พักตรงนี้เป็นที่พัก ปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นที่พัก
โอ้ยนอ อ้ายบ่าวฟังลำเมย สายเอ๋ยสาวผู้ไทยมาแล้วเฮอเอาแนวผู้ไทยไว้ เฮอเอาในผู้ไทยวานขั้นผู้เลออันขี้ข้านมีใดอันเฮ็ดแนว อ้ายเอ๋ย จากถิ่นทงนาน้อยอ้อยหนู
แล้วนี่คือสิ่งแรกร้านอยู่ฝั่ง
ลัดป่าพาผู้เข้าสู่เขตเมืองวัง
ซ้าย
เป็นลูกหลานเลนผู้ไทย
ไปขวาไว้ก่อนนะ
แล้วงงเนี่ยร้านนี้ไงเจอแล้ว
หักษาเอาไว้ มรดกมูลมัง
เจอแล้วอ่ะ
มูลเซอร์เผ่าผู้ไทยสั้นสางยังเหลือเอกอ่างคือพระธาตุญานางลาวยังเหลือเอกอ่างคือพระธาตุญานางลาว ขี่สร้างเกี่ยวกอดงานินไม้เขตแดนดินถิ่นเมืองวัง
มาเนี่ย หนูอ่ะเอาลาบปลาเคิงเนี่ยเอา
บ่เครื่องบ่
ต้มบ่เอาเพราะว่าเมื่อกลางวันนี้มาก็นั่งนานอยู่นะ แล้วไฟดับอ่ะช่วงไฟดับ
แม่ทากันติดจักอันนี้ก็ยังบ่ได้มาไฟน่ะ
ฮะ
เอ้า
ติดจักให้บ่เสียงจักหั่นน่ะ
บอตายแล้วไปนอนโรงแรมนั้นวันนี้กินเบียร์นี่ดีกว่าเบียร์อะไรนะพ่อ
เวียดลาว
เบียร์ลาวเป็น
อ่ะมีแต่อันยำทะเลน่ะอยู่นี่มีแต่กุ้งแล้วก็มีปลาหมึก
สดกุ้งสดปลาหมึกสด
แล้วก็
เออ
มีเห็ด
นั่นแหละทำไม
เข็มใส่มีเห็ดแก้วใส่
กินสิเหลือ
เดี๋ยวจะพักจับของไว้นั่งต้นนั้นนะได้เปล่า
สืบหากันเนอ เผ่าผู้ไทยของเฮา มีเวลาเฮอเมื่อยามถิ่นเก่า บ้านเมืองโกกเขาเผ่าผู้ไทยเมืองวังบ้านเมืองโกกเขาเผ่าผู้ไทยเมืองวัง โอ้ยนอ
นี่มีช่องลม
ละทานผู้ฟังเอ
นี่ไง
๋
ใช่ไหม
ย ใส่เอ๋ยยาสุไลยันลืมหิม หีด12ของ14ป้าเพนีตั้งแต่เขาหากสาเวนอย่าหือมอง สายเอ๋ยพระองค์แสนยังยืนยัง ผู้สร้างแห่ตั้งตางานด้านหน้าง้อยค่อยถาเจ้าด้านสาวให้ค่อยถาสู้ป่าเหลือแล้วสิเต้าคืนป่าเหลือแล้วสิเต้าคืน
เออ
เจ้าเอ๋
นี่นะขึ้นนี่เจอนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
เออเดี๋ยวจะออกซ้ายไปออกซ้ายก็จะไปเจอทุ่ง นี่แหละนี่แหละ
เออยายยังอยู่อยู่เหรอ
เยวอยู่
สายเอ๋ยหอดยำไข่ประตูเรา
จำหน้าได้ นี่ออกซ้ายไหม
อันนั้นผู้ไทยดำเข้ามาถ้าจะไปหาหมื่น 90,000
ข้าวเดือนสามขึ้นสามคำ เราให้งามตั้งท่าเจ้าฝ่ายผู้แขนไก่บักโจรเอิ้นควันอายเต้าเหิ
มอไซค์มอไซค์ นี่ออกซ้าย เจอสะพานเจอลงเป๊ะเลย
น เฮานา เฮานา
เชิญได้
เสบายไหลล สู่เซน้อยเสียงน้ำอินอ้อยลอยตกตาดต้นแกง ยามแลงบ่าวสาวบางคำขับกล่อมเสียงลำเสียงพินคำแลง สาวลงควงบ่าวเป่าแขนแสวงกลางคืนเดือนแจ้งสาวเข็นฝ่ายแกว่งลา ออดอ้อนอ้าย มาสร้างสาเมืองวัง
ไม่มีขายเลยเนาะ
ออดอ้อนอ้ายมา
ปกติเห็นตามข้างทางมีขาย
อยู่ทางไหม
เออมี
ไอ้นุงชินเด้อไม่ใช่
จ้ะ
นุงชิน
อ๋อต้องลงสิ
อ๋อต้องนุ่งด้วยเหรอคะได้ค่ะเอา
ผู้ชายนะ
เขามีงานเดือนไหนครับมีงานไปยัง
พ่อถือ พ่อถือสิพ่อถือให้หน่อย
เดือนสามเดือนสามเพ่ง
เดือนสาม
เดือนสาม
ข้างขึ้น เอาใส่ไว้ตรงไหนอะเอาใส่ไว้ตรงไหนจ๊ะ
แล้วทอดผ้าป่าหรืออะไรนับตังค์หรือตังเปียก
ทางฝนตก
โอ้
ฝนตก
อยู่ใส่บ้านนะฝนตก
อ๋อ
นึกว่าทอดผ้าป่านับเงินกัน
มาจากจังหวัดไหน
มาจากจังหวัดนครนายกประเทศไทยครับ
พ่อพ่อพ่อ
จากถิ่นทงนาน้อยอ้อยหนู ลัดป่าพาผู้เข้าสู่เขตเมือง
ไอ้องค์แสนน่ะองค์แสนเนี่ยเลาะข้างเนี้ย
เป็นลูกหลานเลน
จ้ะ
องค์แสนเนี่ยโอ้นี่ปีแล้ว
ผู้ไทย รักษาเอาไว้
ปิดไง
มารับที่ประเทศไทย
มรดกมูลมัง มูลเซอร์เผ่าผู้ไทยสั้น
ประวัติพระธาตุนางลาว
สาง ยังเหลือเอกอ่าง
นางลาวซึ่งเป็นชื่อของพระธาตุนี้
คือพระธาตุญานางลาว
เดิมเป็นคน
ยังเหลือเอกอ่าง
หลวงพระบางซึ่งเป็นนางสนมคนที่
คือพระธาตุญานางลาว
6ของเจ้าอนุวงศ์ เมืองวังอ่างคำหรือเมืองวีระบุรีแห่งนี้ ในสมัยนั้น มีอยู่ช่วงหนึ่งขาดผู้นำ
ขี่สร้างเกี่ยวกอดงานิน
เจ้าเมืองแสน
ไม้เขตแดนดินถิ่นเมืองวังตนเต้า
จึงขึ้นไปยังหลวงพระบางเพื่อกราบ ขอผู้นำ เมืองวังอ่างคำนี้
ทางอยู่
ซึ่งเจ้าอนุวงศ์
ทำกินสิเลอ
ได้ส่งนางลาวซึ่งเป็นสนม
สืบหากันเนอ
คนที่ 6ดังกล่าวลงมาครองเมืองวังอ่างคำแห่งนี้ซึ่งขณะนั้นนางได้ตั้งท้อง 3 เดือน
เผ่าผู้ไทยของเฮา มีเวลาเมื่อยามถิ่นเก่า
โดยเจ้าอนุวงศ์ได้มีคำสั่งไว้ว่า
บ้านเมือง
เมื่อใดที่นางคลอดบุตรออกมา
เขา เผ่าผู้ไทยเมืองวัง
ให้เป็นผู้ครองเมืองนี้
บ้านเมืองกกเขา
ต่อไป และได้มอบ
เผ่าผู้ไทยเมืองวัง
ช้างเขี้ยวกอดงานิน เดินทางมาด้วย ซึ่งต่อมา นางลาวและบุตรได้ปกครองบ้านเมืองวังอ่างคำแห่งนี้จนประชาราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข
งาดำมัน
กันทั่วหน้า แต่ต่อมา
ช้างคู่บารมี
ช้างเขี้ยวกอดงานินได้ตายลง
จะปกเป้า ทีนี้
ยังความเศร้าโศกเสียใจให้แก่นางลาวและบุตรเป็นอย่างยิ่ง
สุข ชาวบ้านชาวเมืองก็อยู่เย็น
นางจึงนำ
อยู่มา
ศพของช้างเขี้ยวกอดงานินไปฝังไว้
ช้างเที่ยวก่อนงานินก็ตาย
พร้อมเพชรนินจินดาจำนวนมาก
ความเสียใจก็มาฝัง
และได้สร้างเจดีย์ปิดทับไว้ด้านบน
พร้อมกับเพชรนินจินดา
อย่าหือมอง
ฝังเสร็จก็ทำเจดีย์องค์เก่านะเจดีย์นี้ก็สร้างครอบองค์เก่าไปนะ
เหรอ
ขี่สร้างเกี่ยวกอดงานินไม้เขตแดนดินถิ่นเมืองวังตอมเตา สร้างอยู่ทำกินสิเหลอ สืบหากันเนอเผ่าผู้ไทยของ
ถ้ำพระเจ้าองค์แสนหรืออะไรอยู่ตรงไหน
โอ้อยู่แดนไปนี่แล้วไปตามนี่ทาง
มีเวลา เมื่อยามถิ่นเก่า
ไป
เออ
จัก
บ้านเมืองโกเขา
อยู่ช่วงพานี่ไป
ก็ใกล้ๆตรงนี้นะ
เผ่าผู้ไทยเมืองวัง
จักหลักจักหลักคะ
บ้านเมืองโก
อ๋อทางนี้ใช่ไหม
บ่ฮอดรักแล้วทางดำตัวนั้นแหละ
เขา เผ่าผู้ไทยเมื
ทางนี้แล้วเลี้ยวขวาไป
อง วัง
ขอบใจหลาย
โอ้ยนอ
<laughs> ซื้อหยัง
ขอบใจ
ละทาน
<laughs>
ขอบใจยายนะ
ผู้ฟังเอ๋ย
จ้า
อันนี้ก็เป็นภูไทยทั้งหมดเลยนะ ภูไทยทั้งหมด
ใส่เอ๋ยยาสุไลยัน
ภูไทยทางประเทศไทยก็มีแถวนครพนมสกลนคร
12 14 ประเพณีตั้งแต่เข้า
กาฬสินธุ์ เยอะเลยเขาจัดงานภูไทยโลก
ไอเรนู
ภูไทยโลก
เรนูนี่มาตะคุกปี บุญธาตุกับมาหลาย
เมืองเซโนเหรอ เซโนลาวเนี่ยนะ
เออ
อ๋อคนเซโนมาทอด มันมีถนนหมายเลข10ไปที่เซโนได้นะถนนเก่า
แม้นไปได้ฮะแต่ยังบ่ทันกัก
ทางบอดี
เออ
ไปหมายเลข9ดีกว่านะดีกว่า
ถิ่นเมืองวังตอมเก่า
ไปเด้อขอบใจหลายไป
ทำกินสิเหลอ สืบหากันเนอเผ่าผู้ไทยของเฮา มีเวลา
วันนี้เรามาทางนี้นะ
เมื่อยามถิ่นเก่า บ้านเมืองโกเขาเผ่าผู้ไทยเมืองวัง
ตรงนี้ไปปราสาทองแสง
บ้านเมืองโกเขาเผ่าผู้ไทยเมืองวัง
ตรงนั้น โอ้เขาก่อสูงมาก
โอ้ยนอ
ใช่ใช่ โอ้ทำหน้าดูเหมือนกันเลย โอ้จะมีงานนี่
ละทานผู้ฟังเอ
เขามีดอก๋ไม้สีม่วง
ย
อ๋อดอกไม้เขาอยู่หน้าวัด เราก็เนี่ยนะดอกไม้เขาอยู่
ใส่เอ๋ยยาสุไลยันลืมหิม หีด12ของ14ป้าเพนีตั้งแต่เข้าหากสาเวนอย่าหือมอง สายเอ๋ยพระองค์แสนยังยืนยังผู้สร้างแห่ตั้งตางานด้านหน้าง้อยค่อยถาเจ้าด้านสาวให้ค่อยถาสู้ป่าเหลือแล้วสิเต้าคืนป่าเหลือแล้วสิเต้าคืน เจ้าเอ๋ย สายเอ๋ยหอดย่ำไข่ประตูเรา ข้าวเดือนสามขึ้นสามคำเราให้งามตั้งท่าเจ้าฝ่ายผู้แขนไก่บักโจรเอิ้นขวัญอายตาวเหิน เฮานา เฮานะ